คือจริง ๆ แล้วว่าง่าย ๆ เลยนะ ก็เคยเกือบหมั้นแล้ว แต่ไม่มีใครรู้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่าเขาเรียกอะไรนะเป็นชีวิตของคนสองคน ไม่ใช่คนสองคนกับทั้งประเทศแต่ถ้าเราออกมาข้างนอก
โอเค
เราก็เป็นห่วงเขาเหมือนกันว่า ถ้าคนเริ่มจับตามองเขาทั้งที่เขาไม่ใช่ดารามัน
ก็กลัวเขาจะอึดอัด
ก็จะใช่แล้วมันก็จะมีผลกระทบกับชีวิตของเราสองคน ส่วนใหญ่ก็จะคบแบบเป็นปีๆเลยอะค่ะ คือถ้าเวมันเริ่มไปกันไม่ตรงกันแล้ว ก็จะเลิกลากันไปอะไรซื้อแหวนหมั้นแล้วด้วย เห็นไหมเราไม่มีใครรู้
ใช้คำว่า และ
แต่ว่ากำลังทำกำลังดีไซน์แล้วก็ไปกันไม่ได้ ด้วยนิสัยที่แตกต่างแล้วแบบมันต้องยอมรับความจริงแล้วว่ามันไปไม่ได้
อะไรอีก อย่างเดียวเลยเหรอ
ทำงานมา 30 กว่าปีแล้วนะ <laughs> ไม่เปลี่ยนไปอะค่ะก็คือแบบดีสนุกกับงานนะคะใช่
หลายคนมองว่าสนุกกับงานจนเรื่องความรักล่ะคะ
อ่ะเราเก็บไว้ไง เราก็เก็บไว้ ก็คือแบบจริง ๆ แล้วเนี่ยมันไม่ใช่ว่าแคท ไม่ได้มีแฟนหรือไม่ได้แบบโสดมาตลอดอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือสำหรับตัวแคทเองเนี่ยแคทมีความรู้สึกว่าเรื่องส่วนตัวก็คือเรื่องส่วนตัว ไม่อยากจะให้มันมา เกี่ยวอะไรกับการทำงาน เพราะว่ามันจะกลายเป็นว่าคนจะมาโฟกัส กับหัวใจของเราแทนที่จะมาโฟกัสเรื่องของความสามารถหรือเรื่องของ การงานของเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะแคทก็เลยไม่จะไม่พูดถึง
เรียกว่า ก็คือปล่อยชิลแล้วสำหรับเรื่องความรัก
เป็น
หรือว่า
เป็นว่าไม่ใช่ว่าเรารักไม่รักพี่เลย
คือจริง ๆ แล้วว่าง่าย ๆ เลยนะ ก็เคยเกือบหมั้นแล้ว แต่ไม่มีใครรู้ เพราะว่าอย่างที่บอกว่า มันเป็นเขาเรียกอะไรนะเป็นชีวิตของคนสองคน ไม่ใช่คนสองคนกับ ทั้งประเทศ
open อะไรอย่างเงี้ยแต่
นึกออกไหม
คืออยากเก็บไว้เป็น
เพราะว่า
moment ของเรา
ใช่มันเป็น moment ที่ มันเป็นพื้นที่เป็น comfort zone ของเรา
สบายใจทั้ง คู่ป่ะ
เป็น comfortable place ของเรา เป็น safe place ของเรา
โสด
safe zone ของเรา มันก็เลยมีความรู้สึกว่าไม่อยากจะเอาข้างนอกมาเกี่ยวข้องกับตรงนี้ เพราะว่าเรารู้สึกว่าเรา safe ตรงนี้ แต่ถ้าเราออกมาข้างนอก เราก็เป็นห่วงเขาเหมือนกันว่า ถ้าคนเริ่ม จับตามองเขาทั้งที่เขาไม่ใช่ดารา มัน
ก็กลัวเขาจะอึดอัด
ก็จะใช่แล้วมันก็จะมีผลกระทบกับชีวิตของเราสองคน เพราะฉะนั้นเนี่ยคือแบบ แคทคบใครแคทก็ไม่ค่อยเปิดเผย เพราะว่าไม่อยากจะให้มันมาเกี่ยวข้องกับการทำงาน
อันนี้เป็นความสัมพันธ์ที่เราก่อนว่าเราคุยกันแล้วเนาะว่าตกลงกันแล้วว่าโอเคมันอ่ยู่ในสถานะแบบนี้อยู่ในมุมมองแบบนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะใช ถูก ใช่ค่ะ แล้วก็เขาคือที่ คือส่วนใหญ่ก็จะคบแบบเป็นปีๆเลยอะค่ะ แล้วก็แบบคือถ้าเวมันเริ่มไปกันไม่ตรงกันแล้ว ก็จะเลิกลากันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ ล่าสุดก็ไม่กี่ปีนี้เองอะค่ะ ก็ซื้อแหวนหมั้นแล้วด้วย เห็นไหมเราไม่มีใครรู้
ใช้คำว่า และอันนี้ใช้คำว่ามั่นได้ไหม
มัน
มั่นแล้ว
ก็คือซื้อแหวนมั่นแต่ว่ากำลังทำกำลัง ทำอยู่กำลังดีไซน์แล้วก็
ดีไซน์
ไปกันไม่ได้ ด้วยนิสัยที่แตกต่างแล้วแบบมันต้องยอมรับความจริงแล้วว่ามันไปไม่ได
อันนั้น้คือเคสก่อนหน้านี้
ค่ะใช
ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างคะ
่ มันก็รู้สึกเสียใจอยู่แล้วแหละเพราะว่ามันถึงขั้นนั้นแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ก็คือแบบ มันก็มีความรู้สึกว่าอ่ะเขาไม่ใช่ของเรา น่ามันอาจจะมีคนที่ดีกว่านี้เข้ามาหรือคนที่ใช่ของเราอาจจะ คือ ไม่อยากจะบอกว่าใครดีกว่าใครหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคนที่คลิกกับเรามากที่สุดเคมีมันใช่มากที่สุด มันก็คือสักวันหนึ่งมันก็คือต้องเจออยู่แล้วเราไม่ได้คิดเลยว่าแบบว่าอุ้ยอายุ จะเข้าพระราม 5แล้ว <laughs> คือแบบมันอยากแต่งงานตั้งแต่อายุ20กว่าแล้ว <laughs> แต่ก็คือมีความรู้สึกว่าแบบมันไม่ได้รีบอะคือเมื่อไหร่ก็เมื่อนั้นถ้ามันไม่ใช่ เราก็ไม่อยากจะแบบ พยายามดึงรั้งเอาไว้ว่าเฮ้ยยังไงมันก็ต้องใช่แล้ว เราจะทุกข์ทั้งสองฝ่ายก็
แต่เพื่อนๆเราก็ไปหมดแล้วพี่แคท
อาจ
เพื่อนๆ
มีแค่กระหวายอยู่นะ
แค่สองคนแค่สองคน
กำลังพนันกันอยู่ใน2002ว่าใครจะไปก่อนใคร <laughs> ระหว่างแคทกับหวา
เราจะ
แต่ว่า
ซึ่งแบบ
เป็นพี่แคทไปก่อน
ก็ไม่แน่อาจจะเป็นหวาก่อนก็ได้ใครจะไปรู้แบบฟ้าแลบอะไรอย่างเงี้ย
แต่ต้องบอกคนปัจจุบันเราก็ยังโอเคหมายถึงว่าตอนนี้โอเค
โอเค
โอเคก็คือ
ใช่ใช
เขาก็เข้าใจในสถานะการทำงานหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยเราอยู่แล้ว
่ คือถ้าเกิดว่าแคทคิดที่จะคบใครมันคบด้วยความสบายใจแล้วก็เขาเองเขาก็ต้องสบายใจในหน้าที่การงานของเราเหมือนกันแล้วก็สิ่งที่สำคัญที่สุดคือการให้เกียรติซึ่งกันและกันไม่ว่าจะต่อหน้าหรือลับหลัง คือด้วยหน้าที่การงานของแคทมันก็ต้องเจอคนเยอะแต่เราทำยังไงให้เขารู้สึกเขาไว้ใจเรา กลับกันก็คือเหมือนกันแคทต้องไปทำงานเขา เราก็ต้องรู้สึกว่าเราสบายใจแล้วเราไว้ใจเขาได้ด้วย
ต่างแฟร์กัน
ใช่ก็ ส่วนใหญ่ก็แบบนิสัยฝรั่งฝรั่งคือชอบฝรั่ง
อันนี้ใช้ว่าแบบเป็นแฟนได้ไหมหรือว่าใช้เป็นว่าคนคุยอ่ะคนคุย
คนคุยค่ะ
ใช้เป็นคนคุยเนาะ
ถึงว่าทำไมช่วงนี้ดูสวยขึ้นนะคะ
อาจารย์ภาษาอาสา
ดูสวย
แล้วเรามีวิธี move on ยังไงจากเรียกว่าจากปัญหาเก่าๆเนาะ
ค่ะ
ดูพี่แคท move on ไวแล้วก็จัดการอารมณ์ตัวเองได้เร็ว
ตอนนั้น hurt มากขนาดไหน hurt
วิ hurt อยู่แล้วแต่ว่า เราก็จะมีความรู้สึกว่า เราก็ เหมือนโฟกัสกับการทำงานก็ช่วยได้เยอะอะไรอย่างนี้แล้วก็
แล้วเพื่อนๆอะคะแบบดูใจยังไงเราบ้าง
เพื่อนๆก็นี่แหละคือเพื่อนๆก็จะแบบว่าเออมีอะไรพี่แคทโทรมาหานะหรือแบบเอ้ยว่างๆเจอกันนะอะไรอย่างเงี้ยก็จะนัดเจอกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งแบบบางทีต่างคนต่างก็มีงานของตัวเองอะไรอย่างงี้เนาะมันก็เลยแบบ เวลาที่เราอาจจะห่างกันช่วงนึงแต่กลับมาปุ๊บเนี่ยมันก็ยังเหมือนเดิมก็คือแบบเหมือน เรา เรา left off ตรงไหนเราก็กลับมาแล้วก็จูนกันเหมือนเดิมอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็นี่แหละคือความเป็น เพื่อนที่สนิทกันมากๆ แล้วก็รู้ใจกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ความสุขของพี่แคท